คุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ เป็นประโยชน์กับเราตั้งแต่ หนังสือปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ตั้งแต่ที่เรารับเชื่อพระองค์และเราก็ผ่านพ้นประสบการณ์หลายๆอย่างในชีวิตนี้มาด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงวันเวลาสนุกสนานที่เรามีหรือว่าเมื่อเราจะต้องไปเจอกับมรสุมหรือคลื่นอะไรก็แล้วแต่พระวจนะของพระองค์มีส่วนอย่างมากในการที่จะทำให้เราได้ก้าวและไม่ใช่แค่ก้าวไปข้างหน้าเท่านั้นก้าวสูงขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้ทะยานอยู่เหนือปัญหาได้ด้วยเช่นเดียวกันและพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้มีประโยชน์แค่เพียงช่วงเวลาที่เราสรรเสริญพระองค์เท่านั้นซึ่งการสรรเสริญพระองค์เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเป็นประจำทุกวันนะคะแต่ว่าเมื่อเรากล่าวพระวจนะของพระเจ้าให้กับตัวเราเองหรือให้กับบุคคลที่อยู่รอบข้างเราแน่นอนประโยชน์มันจะเกิดขึ้นอีกมากมายนะคะ ดังนั้น เรื่องของการสรรเสริญพระเจ้าหญิงหนุนใจเอาไว้ก่อนเลยว่าการสรรเสริญพระองค์เราทำได้ทุกหนทุกแห่งทุกเวลาและการสรรเสริญหมายถึงการพูดถึงความดีของพระเจ้าและพูดกับพระองค์นะคะพระองค์เป็นบุคคลที่สองที่เราจะ เอ่ยถึงนะคะก็คือเราคุยกับพระองค์โดยตรงเลยและเราก็บอกว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ขนาดไหนทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักมั่นคงแล้วก็อะไรอีกมากมายที่เราอ่านพบในพระคัมภีร์เราสามารถเอามา สรรเสริญพระองค์หรือว่ากล่าวสรรเสริญถึงพระสัญญาหรือกล่าวสรรเสริญถึงสิ่งที่พระองค์ได้เคยทำให้กับเราและแผนที่พระองค์มีให้กับเราต่อไปในอนาคตแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงถ้อยคำที่เราจะใช้ให้กับตัวเราเองและกับคนอื่นนะคะ ข้อพระคัมภีร์คุ้นมากสุภาษิตบทที่16ข้อ24นะคะ สุภาษิตบทที่16ข้อ24ถ้อยคำแช่มชื่นเหมือนรวงผึ้งเป็นความหวานแก่วิญญาณจิตและเป็นอนามัยแก่ร่างกาย ถ้อยคำที่ดี เป็นเหมือนกับสิ่งที่จะช่วยทำให้เราไม่เพียงแค่ชุ่มชื่นหัวใจเท่านั้นแต่มันช่วยให้สิ่งต่างๆที่มันกำลังแย่อยู่ภายในจิตใจภายในร่างกายมันได้รับการเยียวยาถ้าเราเคยอ่านบทความหรือเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของคนป่วยเราจะพบว่าหลายๆครั้งคนที่สุขภาพย่ำแย่หรือหดหู่หรือเศร้าเขาจะอาการดีขึ้นได้เมื่อเขาได้ยินถ้อยคำที่ดีคนที่คิดจะฆ่าตัวตายเขาตัดสินใจที่จะไม่ฆ่าตัวตายเพราะว่าเขาได้ยินถ้อยคำที่ดี เด็กที่กำลังพัฒนาเขาสามารถที่จะมีกำลังใจและพัฒนาตัวเองขึ้นได้ก็ด้วยถ้อยคำที่ดีคนป่วยที่อยู่ในอาการโคม่าหรืออยู่ในอาการที่อาจจะไม่ถึงขั้นโคม่าอยู่ในขั้นแย่ๆถ้อยคำที่เข้าไปถึงหูของเขาและทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจและอยากจะมีชีวิตต่อและฮึดสู้ขึ้นมาก็ล้วนแต่เป็นถ้อยคำที่ดีมันเป็นอนามัยก็คือเป็นสุขภาพให้กับร่างกายของเราดังนั้น เราจำเป็นที่จะต้องให้ตัวของเราเป็นทูตขององค์พระคริสต์เป็นตัวแทนของพระองค์ในการที่จะนำสิ่งดีๆนี้ไปมอบให้กับคนอื่น พระเยซูจะไม่ปรากฏกายของพระองค์ในฐานะที่เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งณเวลานี้และต้องเดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆไปตามห้างไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อไปกล่าวถ้อยคำดีๆของพระองค์ให้กับคนอื่นพระองค์ประทานมาให้กับเราแล้วทั้งในรูปแบบของเป็นเล่มรวมทั้งในรูปแบบของดิจิทัลและเราก็คือตัวแทนของพระองค์ในการนำข้อความนั้น แต่ข้อความที่เราจะกล่าวในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของพระองค์นั้นสามารถที่จะถูกจารึกเอาไว้ดีๆได้ด้วย นะคะนอกเหนือจากที่เรากล่าวพระวจนะให้กับคนอื่นหรือ เขียนถ้อยคำเวลาบางครั้งเราใช้โซเชียลมีเดียแล้วเราไม่รู้จะพิมพ์อะไรอย่างที่หญิงบอกหลายคนแล้วมีหนึ่งท่านขอบคุณมากที่ทำให้หญิงรู้สึกปลื้มทุกครั้งเวลาเขาเห็นเราโพสต์อะไรนะคะถ้าเกิดอันไหนที่เขาอยากจะเข้ามาทักทายหญิงท่านผู้นี้หญิงจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยแต่ว่าคุณเขียนทุกครั้งเลยว่าเพราะถ้อยคำของพระองค์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจนี่คือสิ่งที่เขาพิมพ์ให้หญิงทุกครั้ง ไม่จำเป็นต้องพูดคำอื่นเลยแต่ทุกครั้งเขาจะเอาถ้อยคำนี้ที่หญิงเคยแบ่งปันไปก็พิมพ์ให้ทุกครั้งดังนั้นไม่ว่า ท่านมีชื่อจริงว่าอย่างไรนะคะขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจมากๆและแค่ได้ยินคำนั้นโดยไม่ต้องเป็นคำทักทายอื่นใดว่าสบายดีไหมวันนี้กินอะไรแค่เขาพิมพ์คำว่าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจมันทิ่มเข้าไปในหัวใจแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าใช่ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมีประสบการณ์ที่ดีเราจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายนั่นเป็นเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าใส่เข้าไปในใจของเราแต่บางครั้งเราเองก็อยากจะกล่าวอะไรที่มากกว่าถ้อยคำของพระเจ้าใช่ไหมคะและคนที่เราจะฝึกได้ก็คือ ตัวเราเองในกระจกหรือคนที่อยู่รอบข้างดังนั้นวันนี้หญิงก็เลยขอตัวอย่างกระดาษจากน้องๆมานะคะจริงๆแล้ว มันเป็นสิ่งที่ถ้าเราสามารถที่จะทำทุกวันได้มากกว่าวันละหนึ่งครั้งจะดีมากๆหากระดาษน่ารักน่ารักก็ได้นะคะหรือจริงๆต่อให้กระดาษไม่น่ารัก นะคะก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้ หาคนใกล้ตัวสักคนหนึ่งนะคะทุกๆวันเขียนอะไรดีๆให้กับเขาไม่จำเป็นต้องเป็นพระวจนะเสมอไป คุณลองนึกถึงข้อดีของเขาสักข้อหนึ่ง หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะเขียนแค่ว่า ขอบคุณที่มีเธออยู่ในชีวิต แล้วก็หย่อนไปในอาจจะเป็นโหลแก้วนะคะหาอะไรก็ได้ที่คุณจะเป็นชามก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไม่ต้องหาอะไรที่มันเลิศหรูอลังการวางเอาไว้จุดหนึ่ง แล้วก็ชวนคนในบ้านนะคะมาเขียนถ้อยคำดีๆถ้อยคำที่แช่มชื่น ถ้อยคำที่หนุนจิตชูใจบางคนอาจจะไม่ได้มีคนอยู่ด้วยนะคะอาจจะพักอยู่คนเดียวคุณก็เขียนข้อดีเกี่ยวกับตัวคุณ เพราะว่าพระเจ้าทรงรู้และพระองค์ทรงเห็นด้วยกับคุณคุณอาจจะขอบคุณเขียนไปก็ได้ว่า เกรซวันนี้เธอเป็นคนที่มีสติปัญญาและมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ใส่เข้าไป หรือวันนี้อาจจะเขียนขึ้นมาว่าเกรซวันนี้รอยยิ้มที่เธอมอบให้ฉันจากกระจกสวยมากขอบคุณที่มีกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้อะไรก็ได้ที่เราจะเขียนให้กับตัวเราเองเขียนให้กับคนอื่นน้องแน็กเขียนให้กับน้องไอก็ได้ขอบคุณที่หนูเป็นลูกที่น่ารักนะคะและใส่เอาไว้ น้องไอก็สามารถเขียนให้คุณแม่ก็ได้ว่าหนูดีใจที่แม่หนูเหมือนพี่สาวเลยอายุน้อยจัง ใช่ไหมคะคืออะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นคุณลักษณะที่ดีของเขามันไม่จำเป็นต้องเป็นการยกยอปอปั้นแบบที่เกินจริง เราเอาความเป็นจริงของเขาที่เป็นข้อดีที่บางครั้งเขาอาจจะไม่สังเกตเห็นอาจจะลืมเลือนหรือเขาอาจจะ มองว่ามันเป็นข้อด้อยของเขาหรือเปล่าแต่สำหรับเรามันคือข้อดีและเราก็เขียนใส่เอาไว้ทุกวันนะคะตัวเราเองก็เหมือนกันไปหยิบขึ้นมาอ่าน เกี่ยวกับตัวเราเอง น้องแนทมีโหลนึงเอาไว้เขียนใส่ไว้ให้กับน้องไอน้องไออาจจะมีอีกโหลนึงใส่เอาไว้ให้มามี แล้วเวลาน้องแนททำงานเหนื่อยๆมาไม่ต้องเอาไปทิ้งไหนไกลเลยค่ะไว้ในโหลนั่นแหละแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วน้องแนทก็จะจำได้ว่าตัวเอง ในสายตาลูกเป็นยังไงบ้าง หรือน้องเกรซอยู่คนเดียวก็อาจจะหยิบขึ้นมาแล้วก็ดูว่าเมื่อวานสิ่งที่ฉันเห็นเกี่ยวกับตัวฉันเองเป็นยังไงหรือเขียนว่าพระเจ้ารักเธอนะ พระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับเธอพระเจ้าให้นิ้วสามารถที่จะรังสรรค์งานศิลปะสวยๆขึ้นมาได้คือเขียนลงไป แล้วหยิบขึ้นมาย้ำเตือนตัวเองเป็นประจำ นี่แหละคือถ้อยคำแช่มชื่นมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะ เหมือนกับดอกไม้ที่ ผลิบานออกมาอย่างงดงามและพระเจ้าพอพระทัยเราไม่ได้ เขียนเพื่อที่จะไปกดใครเราไม่ได้เขียนเพื่อที่จะไปดูหมิ่นใครหรือว่าเหยียดใครลงเราจะไม่เขียนว่า ดาวโลกดีกว่าดาวเสาร์ซะอีกดาวเสาร์ อยู่ห่างไกล เราไม่ไปว่าใครนะคะเราใช้กระดาษเล็กๆอย่างนี้แล้วเราก็เขียนอะไรดีๆน่ารักน่ารักเอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเราเองแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่อยู่เคียงข้างเรา ในพระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้นะคะในสุภาษิตบทที่11เปิดไปดูในสุภาษิตบทที่11ด้วยกันนะคะข้อ17สุภาษิตบทที่11ข้อ17ครึ่งแรกนะคะบอกว่าชายผู้มีความเอ็นดูย่อมให้ประโยชน์แก่ตนเอง นั่นหมายความว่าคนใดก็ตามที่เป็นคนที่มีความเมตตาเป็นคนที่มีพระคุณให้กับคนอื่นตัวเขาเองก็ได้รับประโยชน์ไปด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราฝึกตัวเราเองนะคะในช่วงนี้อยู่บ้านใกล้อยู่ใกล้ตัวใครก็แล้วแต่เราสามารถที่จะเลือกเขียนถ้อยคำดีๆทิ้งเอาไว้แน่นอนการพูดเป็นสิ่งที่ดีเรากล่าวให้เขาได้รู้ว่าเขามีคุณค่าขนาดไหนเขาเป็นคนพิเศษขนาดไหนในชีวิตเราแล้วขอบคุณพระเจ้าขนาดไหนเขามีข้อดีข้อไหนบ้างหยิบยกขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราเขียนเป็นข้อความเอาไว้บางครั้งเขากำลัง หดหู่หรือว่าอาจกำลังท้อใจหรืออาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวเขาเองแล้วเขาก็ไม่รู้จะหากำลังใจจากไหนได้ และหญิงกล้าบอกได้ว่าบางครั้งเราบอกเขาว่าไปอ่านพระวจนะสิแต่ในบางวินาทีมันหยิบพระวจนะขึ้นมาไม่ไหวก็มีเหมือนกัน บางครั้งถ้อยคำจากมนุษย์ที่ตาเรามองเห็นมันก็มีความสามารถในการจะช่วยพยุงเราไปได้อีกเหมือนกันดังนั้นเราก็เขียนเอาไว้ วันนี้น้องแนททำงานมาเหนื่อยมากเลยไปเจอลูกค้ามาแล้วก็กลับมาข้างนอกร้อนเหลือเกินหาที่จอดรถยากกลับเข้ามาหยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งแล้วน้องไอบอกว่า หนูดีใจมากเลยที่มามีคอยดูแลหนูวันก่อนหนูอยากกินโกโก้ มามีก็ยังพาหนูไปซื้อ หรืออะไรที่เล็กๆน้อยๆที่จะเขียนขอบคุณมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจนะเรากลับมาแน่นอนช่วงนี้ลูกปิดเทอมอยู่กับบ้านก็จริงแต่เขายังระลึกถึงเราเขายังคิดถึงเรา หรืออาจจะเขียนง่ายๆจุ๊บๆใช่ไหมคะเป็นความรักที่สามารถที่จะแบ่งปันให้กันได้ดังนั้นหญิงอยากจะหนุนใจนะคะว่าช่วงนี้เนื่องจากเรายังพอมีเวลาที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราทำข้อความแบบนี้ใส่เอาไว้หรือถ้าใครที่เขา เป็นคนที่เรารักคนที่เราห่วงใยแต่เขาอาจจะอยู่ห่างไกล จะเป็น LINE เป็น Messenger คุณเขียนเอาไว้ทุกวันวันละ2รอบ3รอบช่วงแรกเขาอาจจะถามคุณว่าเป็นอะไรมากปะเนี่ยส่งอะไรมา <laughs> แต่ว่าอีกไม่นานจะพบว่ากล่องข้อความนั้น จะเต็มไปด้วยถ้อยคำที่ เราขอบคุณเขาเราเห็นข้อดีเกี่ยวกับเขาเราบอกเขาว่า ฉันชอบทุกครั้งที่เธอยิ้มเธอยิ้มสวยมากเลยเธอยิ้มแล้วฉันก็อดยิ้มตามไม่ได้ หรือว่า เธอเป็นคนที่สายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่นานนะคนที่คุณรักเขาจะรับรู้เลยว่านี่คือสิ่งดีๆที่เขามีและเขาเป็นและคนอื่นรับรู้และมีความสุขกับตรงนั้น และเขาก็จะได้เห็นเลยว่าทุกครั้งที่เปิดกล่องข้อความที่คุณคุยกับเขามามันจะเต็มล้นไปด้วยถ้อยคำดีๆล้วนๆเลยและตัวเราเองจะได้รับประโยชน์ตัวเราจะได้มีมิตรสหายเพิ่มขึ้นและเราหว่านความรักเราหว่านความเมตตาเราหว่านความกรุณาเราก็จะเป็นคนนั้นที่ได้รับด้วยเช่นเดียวกันและถ้อยคำดีๆที่ออกจากปากเราไปออกจาก ลายมือของเราไปไม่ว่าเราจะพิมพ์ไปหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะส่งผลดีให้กับตัวของคนที่ส่งออกไปด้วยเช่นเดียวกันและพระเจ้าพอพระทัยและเรากำลังเป็นคำพยานเป็น ตัวแทนที่ดีของพระเจ้าในการหยิบยื่นความรักของพระองค์ไปให้กับคนอื่น และหญิงเชื่อว่า จากวันนี้ไปแค่อีก 2-3 วันข้างหน้าคุณจะได้พบเลยว่าชีวิตของคุณมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมากไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายรับหรือฝ่ายให้แล้วก็หนุนใจนะคะว่าถ้าเราเป็นฝ่ายให้การให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับอย่าคาดหวังว่าทำไมฉันเขียนไป15อันแล้วเธอเขียนมาอันเดียวหรือไม่เขียนมาเลยอ่านอย่างเดียวไม่ตอบอะไรเลยถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ให้เราต้องแน่ใจว่าเราให้โดยไม่หวังผลเราให้เพราะว่าเขาคู่ควรเราให้เพราะว่าเราคือคนนั้นที่คู่ควรที่จะให้พระเจ้าใช้งาน ไม่ใช่ให้เพราะว่าหวังว่าเขาจะส่งสติกเกอร์ตอบกลับมาให้แล้วเขาจะเขียนกลับมาเราอาจจะเขียนไป200ใบเขาเขียนกลับมาใบเดียวหรือไม่เขียนเลยไม่เป็นไรหน้าที่ของเราคือคนที่ได้ให้ไปหน้าที่ของการตอบแทนและดูแลเราเป็นหน้าที่ของพระเจ้าเองนะคะดังนั้นวันนี้หนุนใจนะคะแล้วก็เชื่อว่าจากวันนี้ไปอีกนะคะแต่ละคนจะได้พบว่าตัวคุณเองเป็นบุคคลพิเศษขนาดไหนเป็นบุคคลที่เป็นพรให้กับคนได้มากขนาดไหนพระเจ้าจะใช้งานคุณอย่างมากมายแม้คุณจะจำข้อพระคัมภีร์ไม่ค่อยได้แต่แค่คุณได้เห็นข้อดีในตัวคนอื่นและได้กล่าวให้เขาได้รับรู้ได้แสดงความซาบซึ้งขอบคุณเขาสำหรับมิตรภาพที่เขามีสำหรับตัวตนที่เขาเป็นสำหรับ ความสัมพันธ์ที่คุณได้รู้จักกับเขาไม่ว่าจะรูปแบบใดมันจะเป็นพรอย่างมากและพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติผ่านทางชีวิตของเราให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับตัวอย่างที่ดีของพระองค์ในเรื่องของการใช้ถ้อยคำและพระองค์ได้เป็นผู้ที่ใช้ถ้อยคำของพระองค์ในการสร้างโลกอันงดงามขึ้นมาก่อนที่มารจะทำลายแต่พระองค์ก็ไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่จะกล่าวแต่ถ้อยคำที่ดีถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังใจถ้อยคำที่กล่าวถึงอนาคตที่มีให้กับเราทั้งหลายและเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามตัวอย่างของพระองค์กล่าวถ้อยคำของเราให้กับตัวเราเองและให้กับคนอื่นเป็นถ้อยคำที่ชื่นชมถ้อยคำที่หนุนจิตชูใจถ้อยคำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการขอบคุณและซาบซึ้งและเราเชื่อว่าสิ่งที่ออกมาจากปากของเราหรือผ่านทางนิ้วของเราจะสามารถเป็นพรให้กับคนเป็นอันมากนำการปรนนิบัติ ด้านสุขภาพ ไปให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือสุขภาพของจิตใจเราเชื่อว่าถ้อยคำที่ผ่านทางปากของเราซึ่งเป็นถ้อยคำที่ดีถ้อยคำที่พระองค์พอพระทัยทั้งเป็นถ้อยคำที่มาจากพระวจนะและเป็นถ้อยคำที่อาจจะไม่ได้ตรงตามพระวจนะแต่สอดคล้องกับพระวจนะทุกประการคือการกล่าวถ้อยคำที่ถูกต้องที่ดีที่เสริมสร้างที่ปรนนิบัติ ความรักให้กับเขา มันจะเป็นพรอย่างมาก และพระองค์พอพระทัย และพระองค์จะโปรดอวยพระพรทุกๆคนที่เราได้หยิบยื่นสิ่งดีๆเหล่านี้ให้ และรวมทั้งเรารู้ว่าพระองค์ก็จะทรงดูแลชีวิตของเรา และอวยพระพรชีวิตของเราด้วย เพราะเราเลือกให้ปากของเรากล่าวแต่ถ้อยคำที่ดี ให้มีแต่น้ำดีออกมา และเรารู้ว่าด้วยปากของเราและด้วยจิตใจที่ดีของเราเช่นนั้น จะทำให้เมื่อเราได้สรรเสริญและนมัสการพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดพอพระทัยและรับคำสรรเสริญจากปากเราเช่นเดียวกัน ลูกขอบคุณพระองค์และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมน ขอบคุณค่ะ